อืม
สบายดีพี่น้อง
เออ
มื้อนี้ ผู้ใหญ่เพิ่นสิพาไปเยี่ยงตักแตนไหม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อเฮ้ยเพื่อนสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สิไปสิพาไปไสเกาะ
มื้อนี้สิพาไปไต่ตั๊กแตน
ปอโต
เมื่อคืนนี่ข่อยไปหาไปเบิ่งมาแล้ว
โอ้เนาะได้บ่
หลายแม่นบ่
โอ้ยข่อยเห็นไว้หลายอยู่
โอเคจบ
อยู่ในกรุงเทพนะมีตั๊กแตนนะ
ก่อน
มี
โอ
ข่อย้ไปเบิ่งมาแล้วมื้อนี้จังไดก็ต้อง
ย
มีแต่ผู้รอๆ
หมอนี่ได้สะ
มีแต่ผู้รอๆ
สิพาไปไสสะได้ตั๊กแตนคือกัน
เป็นยังตะกะแตนน้ำอ้ายนี่ได้นี่
โอ
ไปพี่น้อง้ไปเบิ่งกันเลย
ไปพี่น้องไปเบิ่งสิได้บ่มื้อนี้ไปทดสอบ
ไปเลย
ไปไป
เลยเฮามื้อนี้ไป
ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่งตอนนั้น
มาฮอดแล้วพี่น้องนี่ ฮอดแล้วบ่
พอแล้ว
ไป
มองนี้ว่าสิยังฮะ
ป่ามันนะ
แม่นแม่นแม่นไป
นี่แหละ
โอเคโอเค
ตั๊กแตนหลาย
ไป
ถ่ายเข้าไปถ่ายเข้าไป
เข้ามาเลยพี่น้อง
ตามมาเลย
ตาย
หกหกคือกันอยู่กรุงเทพหกคือกันพี่น้อง นี่แหละชีวิต
ดมน้องกับพี่น้องเอ้ย
คนกันสิลมแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ได้ล้มบ่
มือกองสิว่าควันแล้ว
ค่อยโค้มมันนะ มา มามาพี่น้องสิได้บ่มาลุ้นเลยมื้อนี้พี่น้อง
พี่น้องมาตามมาพี่ตามมาพี่
มามาเข้ามา เข้ามา
ไปไปตามสักตัวใหญ่วันไป
ตัวแรกให้มันมา
มานี่
พี่น้องมาเบิ่งนี่คือตั๊กแตน
นี่ดิ มาพี่น้อง อยู่บ้านเฮานี่
เดี๋ยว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  ใกล้ๆใกล้
อ่าตัวแมนความเล่าลีไร
ตัวหนึ่ง
แตะ
นี่แหละ
ตักแต่มะเขือพี่น้อง
มาแล้ว
นี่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 ตั๊กแตนอันนี้แหละตั๊กแตนปีกแดง
ตักแต่มะเขือมนปีกแดง
ตั๊กแตนลายนี่แหละ มา
มาถ่ายคนนี้นี่มาถ่ายคนนี้นี่
เนี่ยหมอนั่นก็เห็นนี่นะโอ้โห
ไป
ศิลปินมากกว่าเชนะ
มาแม่นี่นี่นี่คอยจับนี่มา
นี่ต้นนี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้องครับนี่ นี่ครับนี่จับ
นี่
จึ๊บนี่นี่ตักแตนนี่ตักแตนนี่ตักแตนนี่ โอ้ย
ตักแตมอยู่เนี่ย
ตัดถิ่มเด้อแต่แต่ห้องเอามากินหน่อยมุนาเนาะ
เออเดี๋ยว
เออตัดออกเด้อกระป๋อมเด้อ
หาหาแน่ใส่บุญหาแน่ใส่แน่
นี่
อันนี้นี่เอาไอ้พัดนี่ตักแตนนี่
ตัวที่สองมาอีกแล้ว
มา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 พี่น้องอ๋อตัวแมนคือ
อ๋อพี่น้องมาได้ปะเนี่ย
นี่ก็คือตั๊กแตน
นี่แหละตั๊กแตนพี่น้อง นี่
แล้วก็ให้จับ
เออนี่วิธีจับ
ปั๊บ
ปลาตัวแม่น
ปั๊บนี่ วิถีชีวิตของ
คนลาวเอามาใกล้กับ
คนลาว อาศัยได้
ธรรมศาสตร์เรานี่นี่พี่น้อง อ่าตัวนี้นี่นี่
นานตัวนึง
นี่พี่น้อง
ตัวใหญ่ๆเลยนั่นน่ะ
บอตัวในโก้
โอ้ยเอาเพิ่นใช่ไหม
โก้มันก็ที่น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 ี่
อยู่ต้นมะกะทิก็มีตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเพิ่นใช่ไหม
เอาเบิ่งด้วย แนวใดวะเธอจ้ะ
เออ
นี่พี่น้อง
เจ้ากล้องเจ้ามาถ่ายติดต่อกันบ่ได้
ปลาตัว
บ่ได้บ่ได้
เดี๋ยวตัวนึงตัวนึงตัวนึงนั่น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 
โอ้ โหโหโห
เอาเพิ่นทำไม
นี่นี่มาขอสิเอามา ปลาตัวตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่พี่น้อง
ยังพี่น้องมึงเนี่ย
นี่ ยิ่งยิ่งแบบแบบงามๆเนาะ
อืม
นี่ นี่แหละตั๊กแตนพี่น้อง
ตัวนึง
ไปไปไป
เอาว่านะเอาใส่นี่
มาเลยมาเลยมาเลย เอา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 
โอ้พี่น้องมาหลายอีได้พี่น้องเอ้ย
เอา ลายดีพี่น้อง
พวกกับนี้พวก
อืม
มวนมวน
ใหญ่จับเอาก่อนเจ้านะ
มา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  ตามมาตามมาพี่น้อง
นี่จับมาแล้ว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 ดิ
นี่ได้แล้ว ได้แล้ว อ๋อตัวแห้งใหญ่เลยนี่
มีแต่ตัวยังไง คอยบอกแล้วว่าปลานี่มันหลาย
มีเนาะ โอ้ยเจ้าก็บ่บอกข่อยแต่เฮิงเนาะฮักก็บ่บอกว่า
เออ เอ อ นั่นเร็วนั่นตัวนึง
นั่นนั่นพูด โอ้ย นี่กระป๋อม กระป๋อมเขาบ่เอา
บอกเขาบอก
กระบ่เอา
อนุรักษ์ไว้
เร็ว
อนุรักษ์ไว้ธรรมชาติของฉัน
เร็ว
อ่า
เออ
เนี่ย
นี่นี่จับจับ
นี่คือตั๊กแตน
แต่กระป๋อมเขาบ่เอาเนาะ
กระป๋องมาบอกเนาะปล่อยเพิ่นนอนไปเอาตั๊กแตนนี่นี่
บ่เอาบ่เอาปล่อยปล่อยเพิ่นไปเออเอาตะกะแตนนี่นะ
นี่นี่นี่
เนี่ยจับไปนั่นแหละอู้แจ๋ว
ครับ อ่า
พี่น้อง แบบสวยงามนี่
นี่แต่ตัวยังไงคอยบอกเจ้าแล้ว
โอ้
นี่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 พี่
ยเนาะ
นี่นี่แมงมันก็ได้นี่นี่แมงมันก็ได้
น้องนี่ นี่มันกระแตนนี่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  นี่ วิถีชาวบ้านของเฮาเนี่ย
อืมมาเสียนี่นี่แมงพี่น้องแมงมันก็ได้นี่ แมงมันก็มี ตะกะแตนก็มีกระป๋อมก็มีแต่สูงข่อยบ่เอา ปล่อยเป็นธรรมชาติหันซะอันนี้กินแบบธรรมชาติเฮา
ยังบ่ฮอดยามมันกระป๋อม
เออยังบ่ฮอดยามฮอดยามก็เฮาคือว่าบ่เอาบ่
ยังบ่เอาดอก หาแต่ตั๊กแตน
คอยสิพาไปอีก
อยู่ใส่อีกเด้นี่เนาะ
เจ้าเชื่อใจคอยได้
แม่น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 เสืออีหลีมาเห็นแบบนี้ก็เสือโลดข่อยนี่อีหลี
โอ้ย
เสียวจับไป
คนกินเหล้ากินเหล้าเนี่ยเจ็บใจเลย
กูจับตักแตนหมดแหกเลย
มาเสียมา
อดใจบ่ได้อีกเด้อ
หักอลีนี่
ครับ แบบงามๆเนาะ
น้อง
พี่น้อง
หลายที
อืมตัวใหญ่เลย
มามาข่อยจับมามามาข่อยจับ
นี่แหละพี่น้องตั๊กแตน
ผัวเมียวันมาเจ้า
นี่
นี่ก็ผัวเมียคือกัน
อ่า
มันอยู่ในต้นมะขามเทศพี่น้องมะขามเทศอันนี้
คือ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 
มันเป็นป่าเขาจิบ
เครือบ่าวเครือบ่าว
นี่แหละ
มันเป็นป่า
อันนี้เขาเอิ้นว่ามักอหยังว่ามักกรุงเทพนะบ้านเฮา
หัวแซ่บใช้ได้แต่แต่ให้พี่น้องเงี้ยย่างพี่น้องในในกระป๋องนะ
เออ นี่ นี่เริ่มได้หลายแล้วพี่น้อง
ในกระป๋อง นี่แป๊บเดียวนึงนี่
ผู้ใดอยากก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละเออฝากช่องแน่
ช่องแน่ฝากช่อง
คนลาว พลัดถิ่นเนาะ
อ่าช่องคนลาวพักถิ่น
จ้าเขาสิว่าเขาไปซองกับสาวลาวบ้านโพสีแก้วก็เห็นเด้อพี่น้อง
ไปพุ่นไปพุ่นมัน
ไปพูดจะค่อย
นี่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  นี่นี่สองตัวนี่ผัวเมียเลยนี่
พี่น้องโอ้ยสองโตเลยพี่น้อง
นี่ผัวเมียเลยนี่
มามา
จับให้มันได้ได้พี่น้องจับเอานี่
ผัวเมียบ่ดิ
เออผัวเมียจับมันได้เป็นสองได้เอาตัวผู้ตัวเมียก่อน
ว้า แต่
โอเคจับแล้วก็ ให้พี่น้องคนเบิ่งนำ
ได้แต่ได้แต่ตัวแม่ไหม
อ้าวโก้ย
โอ้มัน ไปทางไหนวะ
จับตักแตนเขาก็จับเอาค่อยๆแล้วว่ะ เขาจะไปจับขู่ปะแข้ง
โอ้ยสำนีกับตัวใหญ่เลยนี่พี่น้อง
ครับเนาะนี่พี่น้องโต๊ะไข่นะนี่พี่น้อง
ว้า สุดยอดเลย
อ้าวพ่อแม่เขานี่
ไข่ มีโต๊ะไข่ไข่
จ้า มามามานี่
อ้าวมาพี่พี่น้องเมืองอ่ะ
มามาโอ้ยผู้นั้น
อันนี้
พอเท้าใหญ่เพิ่นก็ได้นี่
นี่ ตัวผู้พี่น้องนี่
นี่
สองตัวเรียง
โอ้ตัวน้อย
มาแล้วมาแล้วมาโอ้มั่นใจเลยเนาะสะโพดอกเราว่าไปตอนแรกไปไปไต่ตะกะแตนวะไปเยื่องตะกะแตน
กันเลยนี่
คิดว่าบ่มีมาแมนความเล่าเลย
เดี๋ยวบ่ต้นโตที่มันโตลงนะ
นี่นี่นี่ปลาแรกนี่ปลาแรก
เออปลาแรก
ยังมีอีกป่าที่สอง
เดี๋ยว ยังยังมีอีกปลาที่สองเดี๋ยวจะพาไป ไม่ต้องห่วง
อันนี้แหละปลา มามาพี่น้องตามมาเรื่
เบิ่งมันกัดใบมันเหี่ยนเห็นบ่
มันมีป่าเขาถิ่มล่างเนาะ
ทางนั้นนี้เขาบ่ได้
มีเบิด
พี่พี่
มาพี่มา
มามาทางพี่เลย
ตามมาตามมา ดูตะกอก เป็นไงสวยงามบ่
ครับ
นี
เอ้
่
ย
อ่าตัวพี่น้อง ซุมื้อนี้เริ่มหากินยากเลยพี่น้อง เขตอันนี้เพิ่งฝนตกมา สองสาม วันนี่
มันหลายเนาะ
กำลังกำลังมานี่ หรือตอนอยู่แบบประมาณเดือนที่ล่างนี่บ่ค่อยมีไหม ตกมาเดือนสองเดือนสามนี่แบบฝนตกไหมฝนตกใหม่มันก็เลยแบบขึ้นมา เนาะนี่ได้หลายอยู่นี่
แม่น ขึ้นมาผสมพันธุ์กัน
เออแมนแมนแมนแบบมันแบบมันไข่ไว้เนาะไข่ไว้แล้วมันเบาะแล้วมันขึ้นมาแบบเป็นบางส่วนนะแม่
อ่านี่ อันนี้ยังไม่ได้ไปฮอดใจได้ได้หลายเติบเลยพี่น้อง
แมนแมนอันนี้พึ่งเขามานี่ก็นั่งได้สำนีพี่น้องภูมิใจนะ พี่น้อง เนี่ยมึงกัน
อ่ะ
บ้านบ้านบ้านพี่น้องเอิญตักแตนยังนี่ บ่ไอ้พัดเนี่ยบ่บ้านเจ้าเอิญตักแตนยัง
ฮะ
บ่บ่อยากถามพี่น้องว่าตักแตนยังอันนี้นะ ถ้าอันผู้ใดฮู้ว่าคอมเมนต์มานี่เด้อพี่น้อง แบบนี่นะบ้านค่อยเอิ้นว่าตั๊กแตน
เอิ้นบ่คือกัน
ตั๊กแตนปีกแดงไหม
เอิ้นบ่คือกันเอิ้นบ่คือกัน
เออเอิ้นบ่คือกันไหมทุกคนนะ
บ้านเฮาตักแตนมะเขือ
แม่น
บ้านคอย ตั๊กแตนข้าวสาร
อ่าเห็นบ่หลายคนหลายเว้า
เออ หลายคนหลายคนหลายเว้าเนาะแต่บ้านค่อยเอิ้นแบบตั๊กแตนปีกแดงไหม
อยากอยากรู้ว่า คือ ตั๊กแตนนี่มันเป็นตั๊กแตนแบบ เป็น เอ่อชื่อว่าตั๊กแตนหยังอ่า
เออ
โอ้
อ่า
เม่นมาเม่นมา
ยาฮูว่าซื้อแบบอันนั้นนะแม่
อยากให้ทุกคนเม่นเข้ามาว่าเป็นตั๊กแตนหยังแม่นมันจะแม่นแท้นะ
แมน แมน แมนเจ้าเจ้าเจ้า
เอาจับจับอันนี้
จับเลย
เอาเนาะเอาเอาเลยเนาะโอ้
เอาเลย
ยได้ปะเนาะข่อย นี่
เฮ้ย
โอ้ย จัดไปพี่น้อง นี่
อยู่เลยก่อน
สุดยอด
โอ้ย
ออกมาดีกว่า
ออกได้ป่ะนี่ ได้ป่ะ
ได้ทางออก
ไปไปไปพาไปเอาดู
อ่ะเอาเลยเอาเลยเอาเลย ปลานี่
ไหน
โอ้ยปลานี่ได้อยู่พี่น้องนี่ นี่ได้ใช้ได้ป่ะเสีย
นี่นี่นี่
ปลา ปลาโต
นี่ ตะแตนนี่เต็มมือนี่
โอ้
โอ้สุดยอดเลยนี่
นี่เห็นป่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มามามาใส่นี่
เก็บเก็บเก็บ
นี่
ปลาโต
ตกไข่จนโจนได้พี่น้อง
โอ้
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ นี่
จนเหือดแตก
นี่แหละ <laughs> จะเหือแตกเหือแตกจังได
นี่นี่ตัวนี้พี่น้องนี่นี่ตัวนี้นี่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 
ตัวนี้ก็มีอีกแล้วเอา
เอาอีกแล้ว
นี่นี่
อีกแล้วจับมาดู
นี่ นี่
สุดยอดเลยสุดยอดเลยมาใส่
ขนาดออกมาจากป่า
เห็นไหม
มาใส่มาเลยตัวใหญ่บ่
ขอขอโซ่หน่อยขอโซ่หน่อย
เออเออเบิ่งกล้องให้ตัก
นี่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 
อ๋อตัว นี่แหละตัวบางใหญ่พี่น้องปลานี่หมดเลยพี่น้องสิไปพาไปอีกปลาใหม่อีกนี่ ก็ว่าสิได้ยังยังบ่ฮู้ไปพาไปเลย
ไป นี่นี่
เนี่ยมึงดู
นี่อีกป่าหมองนึงนี่
ปลาตัวเพิ่นสิมีอยู่บ่
ยังเบิ่งยังเบิ่ง
ยังบ่ฮู้ว่ะ
อันนี้ป้านี่ข่อยยังบ่ยังบ่เคยมาแต่ว่าข่อยก็
โอ้ยังบ่เคยมายังบ่รู้เสียแถวนี้
แต่มันก็มีปลาอาจจะมี
ปลาพวกนี้ โอ
อ่า
ไป้ไปไป
ไป
มาลอง
ไป
ไปพี่น้องไป
ดูกันเบิ่งพี่น้องว่าป่านี่สิมีหรือ
เข้าไปกันเลย
สิได้ปะ
ไป
บ่มี
ไป
เอาไปกันเลย
ครับ
ได้อยู่บ่
ฮะ ครับบ่ได้ไล่ไปได้พี่น้องนี่นี่
โอ้
อันนี้ก็นี่แหละ
ก็ได้อยู่ได้นี่
จะใช้เจ้าเด้
นี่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 โอ้
โอ มานเนาะดอนนี่เนาะ
ย บันดอนนี่ก็มีอยู่
มานอยู่ใครกว่าเออ ใช้พ่อใหญ่นี่ฮะ
อันนี้ของของคอยด้วยนี่
โอ
โอ้
ได้หลายกั้นนี่
โอเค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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาใส่เลยใส่เลย
ใส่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 
ใช่
เออ
และ
ก็ได้หลายปานนี้โอ้นี่ยัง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 
เยี่ยม
ฝากกด
ใส่
ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออแม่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 
โอ้นี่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 
โอ้
นี่ขนาดนี่ฝนฝนบ่ตกเลยนี่
เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้อง
ฝนบ่ตกเลยถ้าฝนตกได้หลายกว่านี้เลย
คำบุตกในร้ายกว่านี้อีก
หลายกว่านี้เพราะมันต้องมันสิขึ้นมาเอ
อ่าตัว โอเค
เออ
นี่ผูยังมันอยู่
ไป เอ้ยังอีกนี่
อ่าตัว
เอาให้เบิ่งมานี่
พี่น้อง
ไปนู่น
ผู้ ว้าตัว มาหอดบ้านแล้วพี่น้องนี่เอากระสิมาแบบทอดได้ไหมเอาแบบทอด เบิ้งนี่ แบบนี้แล้วผู้เหยื่อ <laughs> ไปทำกันเลยไปมามาเลย โอ้ยน้ำมันฮอดแล้วบ่นี่
ได้แล้ววะได้แล้ววะ
ฮอดแล้วบ่นี่เบิ้งดู ยังบ่ฮอดอ่ะโอ้ย ฮอดแล้วบ่ โอ้โห
โอ้
รุนแรงเลยเนาะ แบบแห้งๆเลย นี่ เบิ่งดูนะโอ้ยตาแซ่บแท้ อ่าสดๆเลยเงี้ยงมาแบบสดๆเลยดินี่
สดๆนอนๆแล้ววันนี้
แมน ขั้นบ่ฮ้อนก็จะลองจกมาดู ว่าไปซื่อๆอ่าโตพี่น้อง หาใจได้บ้านเฮาแหละหาได้แหละ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์นี่เด้อผู้ใดมาคลิปนี้มากินน้ำกันนี่มา มา
กรอบกรอบ
อ๋อตัวเป็นตาแสบแท้ๆเป็นตาซอด มาเด้อขออนุญาตเด้อขอสิขึ้นมานี่
เมนู
ไอ้วันขอคำหนึ่ง
อืม
กินเบิ่งดูกินโชว์ดู
ขอ เจ้าขอคำหนึ่ง
กินโชว์ดู เจ้านั่นกิน
ให้คอยกินโชว์
แมน
อืมคือกรอบเถอะวะ
โอ้ย
อื
โอ
ม้
ย
มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง
เป็นตาแสบเลยเนาะ โอ้ยปิดในนู้ตีนน่ะนะ
อืม
บัว
ป้า
นี่กินกับโตนะแม่
ต้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
นั่นแหละ โอ้
อ
จังไหนื
มสุดยอดเลย
โอ้ยเมื่อก่อนลองซีมึงโดนจากบาท
ชิมเบิ้ง ถ้าจะบ่เชื่อชิมเบิ้ง
ปิดปีก่อน
อืม
ปิดปีกปิดตีนน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่คอยกินเป็นแบบเป็นโตเลย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แค่นี้พี่น้อง พี่น้อง
ถ้าว่ามีแบบนี้ขนาดคอยบ่เคยเว้าก็ยังเว้าเลย
ขอ กดติดตามกดไลค์กดแชร์และพี่น้อง
คน
ฝากช่องน้ำคนลาวพลัดถิ่นนะแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
คันสีขาวก็อันนั้นแหละขอจบสำนึกเนาะพี่น้องเนาะขอแบบ อาบน้ำนอนก่อนพี่น้อง ไปเยื่องตั๊กแตนกันเมื่อยแหละแม่นบ่
แม่แล้ว
โอ้แม่
ได้แล้วเนาะ
นี่แหละผู้เยื่อง <laughs> แม่สบายดีพี่น้อง